จงแกสมผลไหนจำนวนจริงห2คั้นสของ2องลบหองของสามกำลังอีกบวกห้ของ2องบวกห้องของสามก,กำลังอีกเท่ากับสองกำลัง x x จะมีค่าเท่ากับเท่าใดอันนี้คือสิ่งที่เราจะได้ไปสอบหาวิธีแกจากสมผลที่ให้มาอันนี้เห็นคืนอ,อีกครั้งนึ่งห 2, 2ของ2องลบหคันสของ3าม เมืออ่อกำลัง x บวกให้5้าคันสองของ2บวกห้าคันสองของ3ทมทางเมืออ่อกำลัง x เท่ากับ2องกำลังอีกเวลานี้าจารพร้อมหารให้2องกำลังอีกฟัคตนี้ก็หารสองกำลังอีก็หมายความว่าจะหารหสองกำลังอีก,ก,อ,ก,ก,อ,กอันนี้ก็หารให้2อ,องกำลังอี x ตอนนี้เราจะทำสายสูตร a กำลัง n ส่วนให้ B กกำลัง N มันจะเท่ากับ a ส่วนไฮบ b กำลัง,องเอ,งอ,งอ็ออนซึ่เราก็จะได้เป็นห้าของ2องลบห้าัสองของสส่วนไฮส2งของกำลัง X กำลังอคือกันบวกไฮตังนี้ก็เส้นกันจะได้เป็นห้าัสของ2องบวกห้าของสาม ส่วนให้2ทงทางมืดกำลังอีกเท่ากับตัวนี้หารการเท่ากับ1โดยอีงตามในมุมฮักสองของสองลบหักสองสามส่วนสองน,นีเท่ากับสินของมุม1ิบองศาบคาอนี้ก็จะกลายเป็น1ิบาองศากำลังอีกบวกให้ ตัวนี้ฮัดสของสองบวกคัสองสามของสองนี่แมน c o สของมุม15องศาซึ่งนี้ก็จะเป็น cos ของมุม1ิบองศาทาั้งมดกำลังอีกเท่ากับ1ตัวนี้เขียนคืนสิ้สิบหองศากำลัง x บวก 5. ตอวนี้ก็ c o อสสิบห้องศากำลัง อีกเท่ากับบันหนึ่งตัวนี้แจกอเอาไปตามสูตรของไตรมูลนี่เขาก็จะได้เป็นสิน้นสิบห้าองศาทางมืดกำลังสองบวกให้ตัวนี้ก็จะเป็นกอสสิบห้าองศาทางมืดกำลังสอง เพราะว่า2ตัวนี้นี่เนาะเวลามาบวกกันแล้วมันจะออกมาเป็นตัวนี้เท่ากับ1ดังนั้นหาก็สังเกตเลยว่าอันนี้สิบ15องศาอันนี้ก็สิบ15องศาก็ส15องศาก็สิองศา,อ,งศา,อ,งศาอีกอีกสอ,สอ,สอดังนั้นเราสรุปเอาได้เลยว่าค่าของอเฮกานี่แมนมีค่าเท่ากับ2อ,อัน,น้แมนใจผลของสมผลที่ให้มาท่านที่ฝากทุกคนกดแชร์และแติดตามแล้วเราพบกันใหม่ในกลิปต่อไป